สวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับที่บ้านดอนเป้านะครับ วันนี้มีงานแข่งเรือกันนะครับผม ที่บึงละหารครับ นี่ครับสาวๆเสื้อขาวก็น่ารักเลย ครับเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศในงานครับผม
วันนี้นะคะก็
ครับบรรยากาศงานแข่งเรือครับผม เดี๋ยวเขามาซ้อมกันเขามาซ้อมกันดู
ความร่วมมืออย่างมากเลยค่ะคือมองไปคือน่าจะไม่ต่ำกว่าสักสองท่าน
ครับตอนนี้อันนี้จีพีพายวะ โอ้โหครับ
ช่วงนี้ก็ ท่านประธานกำลังเดินทางมาถึงนะครับ
ที่บึงละหารนะครับ
ถือว่าจัดงานที่ ริมบึงละหารนี่มีบรรยากาศคือดีสุดๆมากเลยนะคะจะมีลม
ถึงตัวเมือง
บรรยากาศในงานนะครับมันแข่งเรือครับผม
ข้ามสะพานชีตรงนี้ครับใกล้ๆนะครับไม่ถึงหนึ่งกิโลก็จะเป็นเขตอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
ค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่า จริงๆก็บ้านพี่เมืองน้องแหละโคราชชัยภูมินะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ อ่าท่านประธานในพิธีก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับขออนุญาตต้อนรับท่านประธานในพิธีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านสสพรเทพศิริโรจนกุลครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขตสิบหกครับวันนี้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดของเราครับสำหรับการแข่งขัน เรือยาว บึงละ